นี่ทุกคนรู้กันไหม การกินข้าวแบบกษัตริย์ราชวงศ์ชิงเนี่ยอาจจะทรมานกว่าที่เราคิดนะ สวัสดีค่ะจาก Channel Point View ค่ะ ปกติแล้วเนี่ยนะคะ เวลาที่เราพูดถึงจักรพรรดิสมัยราชวงศ์ชิงเนี่ยเราน่าจะคิดว่าโอ้โห เป็นจักรพรรดิอยากกินอะไรก็ได้กินหรูหราฟู่ฟ้าไปวันๆใช่ไหมแต่ทุกคนรู้ไหมคะว่าจริงๆแล้วมันไม่ได้ง่ายแบบนั้นค่ะ เพราะถึงอาหารมื้อหนึ่งของกษัตริย์เนี่ยจะหรูหรามากมีกับข้าวเยอะแยะมากมายเต็มไปหมดนะคะ แต่กษัตริย์ราชวงศ์ชิงหรือว่าฮ่องเต้ราชวงศ์ชิงเนี่ยไม่มีสิทธิ์เลือกว่าตัวเองจะกินอะไรค่ะ ก็คือไม่สามารถ request ได้เลยนะว่า วันนี้อยากกินซุปรังนกซุปหูฉลามอะไร request ไม่ได้นะคะ เขาจัดอะไรมาให้กินก็ต้องกินค่ะ แล้วถ้าสมมติกินกินไปแล้วชอบ ก็ไม่ใช่ว่าพรุ่งนี้จะได้กินอีกนะคะ เพราะเขาบอกว่าอาหารที่ฮ่องเต้ราชวงศ์ชิงได้กินเนี่ยสมมติวันนี้ได้กินแล้ววันรุ่งขึ้นก็จะไม่ได้กินอีกนะคะ ห้ามกินซ้ำกันค่ะ ที่สำคัญนะ สมมติกินอยู่ในมื้อนี้คีบไปคำที่หนึ่งฟึบโอ้อร่อยจังเลยขอกินอีกหนึ่งคำฟึบพอพ้นคำที่สองนะคะ ถ้าสมมติว่าจะกินคำที่สามจานเดิมไม่ได้แล้วค่ะ ขันทีจะร้องเตือนว่าท่านต้องเป็นฮ่องเต้ผู้ทรงคุณธรรม ห้ามตะกะห้ามกินอย่างเดิมซ้ำเกินคำที่สองนะคะ แต่ถ้าสมมติยังจะไปฝืนกินอีก หรือว่าไปทำให้เขาเห็นว่าจะกินคำที่สามแล้วเนี่ยอาหารชนิดนั้นน่ะที่รู้สึกว่าอร่อยเนี่ยนะจะหายไปจากโต๊ะเสวยเลย อย่างน้อยเป็นระยะเวลา สอง สัปดาห์ค่ะ โอ้โห แค่ฟังก็ทรมานแล้วนะคะสำหรับสาย foodie แบบวิว ว่าแต่เห็นแบบนี้แล้วยังอยากกินอาหารเหมือนกับฮ่องเต้อยู่ไหมคะ ใครที่ชอบคอนเทนต์ที่ทั้งสนุกและได้สาระแบบนี้ อย่าลืมติดตาม Point View ได้ในทุกช่องทางนะคะ